นามัสเต Guten Morgen แขกจะรู้เรื่องกับเราไหมเนี่ย มาทางนี้โยม จะพาไปอธิษฐานจิตรับพรรับโชครับลาภความสำเร็จที่กุฏิพระศิวลี นะซ้ายมือนี่เป็นบ่อโบราณนะโยมบ่อน้ำใช้น้ำใช้น้ำฉันตั้งแต่สมัยพุทธกาล โยมไปดูก็ได้แต่ไม่ต้องลงไปนะ ลึกดีไหม ตรงนี้เป็นรมณียสถาน ด้านฝั่งนู้นโยมเป็นแดนมหามงคลหรือว่าเมืองแก้วสาวัตถีที่อุบาสิกาบงกฎสิทธิผล นำชาวพุทธมาสร้างเจดีย์สูง111 เมตร นะแล้วก็สร้างพุทธปฏิมางามมากโยมมีที่เป็นร้อยร้อยไร่โยม นะปลูกต้นไม้ต้นไทร 9,999 ต้น นะเป็นป่าและเป็นที่ชาวพุทธไทยมาพัฒนา